นายแพทย์ไพศิษฐ์ตระกูลก้องสมุทรนะครับ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและ Clinical Nutrition ครับ ปัจจุบันนะครับ คนเริ่มหันมาสนใจดูแลสุขภาพมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ครับ ก็ดูแลสุขภาพได้ครับ ต่างจากเมื่อก่อนนะครับ ที่จะมาดูแลสุขภาพเนี่ยตอนที่แก่ตัวลงแล้วนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนนะครับให้ความสำคัญกับการมีสุขภาพที่ดีนะครับ จึงหันมาดูแลเรื่องของอาหาร การออกกำลังกาย แล้วก็การนอนครับ การนอนหลับที่ดีนะครับทำให้เรารู้สึกสดชื่น มีพลังนะครับ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง แล้วก็มีผิวพรรณที่ดีครับ แต่หลายคนเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของการนอนนะครับ เช่น นอนไม่หลับนะครับ นอนไม่เต็มอิ่ม ตื่นมาครับก็รู้สึกไม่สดชื่นนะครับ ไม่มีพลังครับ ถ้าปล่อยปัญหาเหล่านี้ค้างต่อไปนะครับ ก็จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา แล้วก็โรคเรื้อรังต่างๆตามมาด้วยครับ เพราะฉะนั้นใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องของการนอน แล้วก็อยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีเรื่องของคุณภาพการนอนที่ดีแล้วหรือยังนะครับ ตามหมอมาครับ เดี๋ยวหมอจะอธิบายให้ฟังครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นสัญญาณบอกนะครับว่าคุณภาพการนอนนะครับไม่ดี อันนี้ครับเป็นสัญญาณที่สมองครับส่งมาขอความช่วยเหลือเลยครับ บอกว่าตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องของคุณภาพการนอนอยู่นะครับ ซึ่งเรื่องของคุณภาพการนอนที่มีปัญหาครับ ถ้าพูดง่ายๆเนี่ยก็แบ่งแยกเป็นสองสาเหตุง่ายๆ สาเหตุแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของโรคทางกายนะครับ บางคนมีปัญหาโรคอ้วนนะครับ บางคนมีปัญหานอนกรนนะครับ แล้วก็อาจจะมีหยุดหายใจระหว่างนอนทำให้ร่างกายขาดออกซิเจนนะครับ ตื่นมาก็รู้สึกไม่สดชื่นอ่อนเพลียง่วงเหงาหาวนอนครับ อีกสาเหตุหนึ่งนะครับก็จะเป็นสาเหตุจากเรื่องของไลฟ์สไตล์ปัจจัยแวดล้อมต่างๆนะครับ เช่นบางคนเข้านอนดึกนะครับ บางคนกินเยอะนะครับ บางคนทานคาเฟอีนนะครับ หรือดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปนะครับ บางคนจัดสิ่งแวดล้อมในห้องนอนไม่ดีนะครับ เปิดไฟสว่างไม่ปิดไฟให้สนิทนะครับ ก็ทำให้คุณภาพการนอนมีปัญหาได้ครับ ถ้าแบ่งง่ายๆนะครับ เราก็จะแบ่งเป็นสามประเภทนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือเขาเรียกว่าหลับยากครับ มีปัญหาเรื่องช่วงตอนต้น onset นะครับ ก่อนที่จะนอนครับ ปกตินะเราใช้เวลาแค่ แปดถึงสิบ นาทีนะครับ หัวถึงหมอนเราก็จะหลับเลยครับ แต่บางคนเนี่ยใช้เวลาครึ่งชั่วโมงครับ บางคนก็หนึ่งชั่วโมงครับถึงจะหลับได้นะครับ ประเภทที่สองก็คือเขาเรียกว่าหลับไม่ทนครับ หลับไม่ทนเนี่ยก็คือมีปัญหาในช่วงปลายการนอนครับ ก็คือนอนหลับไปแล้ว แล้วก็มีลุกตื่นขึ้นมา แล้วพอจะไปหลับอีกครับ ใช้เวลานานมากกว่าจะหลับได้นะครับ อันสุดท้ายนะครับจะเป็นเรียกว่าหลับๆตื่นๆนะครับ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า fragmented sleep ครับ ก็คือเรานอนเนี่ยแต่เรารู้สึกว่าเราเราหลับได้ไม่ลึกอะครับ รู้สึกเรามีรู้สึกตัวระหว่างการนอนครับทำให้ตื่นเช้ามาเนี่ยเราก็รู้สึกไม่สดชื่นครับ โอ้ถ้านอนไม่ดีนะครับ ส่งผลเสียมากมายเลยครับเอ่อหลายๆคนเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆแค่นอนหลับไม่ดีเนี่ยสามารถทำให้เกิดโรคหลายโรคได้เลยนะครับเอ่อโรคที่สำคัญก็คือที่เขาเขากลัวๆกันก็คือโรคอ้วนนะครับความดันโลหิตสูงนะครับเบาหวานนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยการที่เรานอนไม่ดีครับทำให้ภูมิคุ้มกันตกนะครับทำให้ติดเชื้อง่ายนะครับบางคนทำให้เกิดปัญหาภูมิเพี้ยนครับเขาเรียกว่าแพ้ภูมิตัวเองนะครับเช่นโรคพุ่มพวงนะครับแล้วก็ที่สาวๆหลายคนกลัวก็คือเรื่องของผิวพรรณนะครับ การที่เราหลับไม่ดีนะครับทำให้โกรทฮอร์โมนหลั่งไม่ดีทำให้ผิวหย่อนคล้อยนะครับบางคนมีปัญหาเรื่องของผิวแห้งนะครับเนื่องจากว่ามันมีความสัมพันธ์เรื่องของการนอนกับเรื่องของฮอร์โมนเพศด้วยนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของสมรรถภาพทางเพศลดลงด้วยครับ อย่างที่บอกไปครับคุณภาพของการนอนนะครับเชื่อมโยงกับคุณภาพช่วงที่เราตื่นระหว่างวันครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเช็คจากสัญญาณง่ายๆเลยครับถ้าเราตื่นมาตอนเช้านะครับเราต้องรู้สึก สดชื่นนะครับไม่อ่อนเพลียนะครับสองรู้สึกสมองปลอดโปร่งนะครับความคิดโลดแล่นนะครับสามระหว่างวันนะครับเราก็ต้องมีสมาธินะครับในการทำงานที่ดีนะครับสี่นะครับเราจะไม่มีอาการง่วงระหว่างวันครับ สารตัวแรกนะครับที่จะแนะนำนะครับก็คือ Cordyceps militaris นะครับหรือเรียกว่าถั่งเช่าสีทองนะครับมีสารออกฤทธิ์ที่เรียกว่า Cordycepin นะครับ Cordycepin เนี่ยมีฤทธิ์ที่เรียกว่า Adaptogen นะครับ Adaptogen ก็คือมีฤทธิ์เรื่องของปรับสมดุลร่างกายครับช่วยเรื่องของลดความเครียดนะครับลดความอ่อนล้าทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะครับแล้วก็ทำให้เรานอนหลับลึกนะครับนอนหลับดีขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตครับ แอสตาแซนตินเนี่ยเป็นสาหร่ายสีแดงนะครับได้รับสมญานามนะครับว่า King of Antioxidant นะครับเพราะว่ามันมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะช่วยเรื่องของผิวพรรณนะครับทำให้ผิวพรรณสดใสนะครับแล้วก็ลดการเกิดริ้วรอยก่อนวัยครับเบต้ากลูแคนนะครับได้มาจากยีสต์นะครับเบต้ากลูแคนนะครับมีฤทธิ์ดูแลเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายครับช่วยทำให้เม็ดเลือดขาวครับทำงานดีแล้วก็ยังช่วยปรับสมดุลระบบภูมิคุ้มกัน ในร่างกายครับให้สู่สมดุลนะครับช่วยลดการติดเชื้อนะครับแล้วก็ช่วยลดการอักเสบในร่างกายครับ วิธีการเลือกผลิตภัณฑ์นะครับ เราต้องเอ่อเลือกจากแหล่งที่มาครับ เป็นแหล่งวัตถุดิบนะครับที่มาจากธรรมชาติ แล้วก็น่าเชื่อถือครับ อันที่สองคือเราควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการผลิตนะครับ การผลิตนะครับควรผ่านมาตรฐานที่เรียกว่า จี เอ็ม พี นะครับ สุดท้ายต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็เรื่องของการตรวจสอบได้นะครับ อ่าผ่านมาตรฐานขององค์การอาหารและยาหรือ อย.ครับ นอกจากนั้นนะครับ องค์ประกอบในการมีสุขภาพที่ดีนะครับ อย่าลืมนะครับ การดูแลเรื่องของโภชนาการ การรับประทานอาหารที่สมดุลนะครับ ทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ออกกำลังกายนะครับ ให้สม่ำเสมอครับ